3,500 ปีที่แล้วโดยประมาณโมเสสเขียนข้อมูลนี้ประมาณ 3,500 ปีที่แล้วโดยประมาณพี่น้องครับ ต้นฉบับเก่าแก่ที่สุดของพระคัมภีร์เล่มนี้นะประมาณ 2,250 ปีอยู่ที่ Hebrew University มีการค้นพบดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่อยู่เนี่ยเก่าแก่ที่สุดที่เรามีอ้างอิงได้ก็คือ 2,250 ปีที่แล้วผมถามพี่น้องหน่อย ความรู้วิทยาศาสตร์ 3,500 ปีที่แล้วหรือ 2,000 ปีแล้วกับปัจจุบันนี้ใครมากกว่ากัน ความรู้วิทยาศาสตร์ของคนในยุคก่อนกับยุคนี้ใครมากกว่ากัน ยุคก่อนเหรอครับพี่ คุณช่วยไปอธิบายให้ขงจื้อฟังหน่อยสิขงจื้อต่อไปเหล็กนะกิโลนึงลอยบนฟ้าได้ขงจื้อว่าไงบ้าเหรอ ใครมากกว่ากัน คุณรู้ไหมครับผมดูข้อมูล Airbus ดูแล้วเหลือเชื่อ Airbus คันหนึ่งหนักกี่กิโล Airbus อะเครื่องบิน Airbus อะใหญ่ที่สุดในโลกหนักกี่กิโล หนักกี่กิโลครับ อย่ามั่วนิ่มสิครับ ไม่รู้ก็ตอบไม่รู้สิครับอย่ามั่วนิ่ม Airbus ลำหนึ่งหนักกี่กิโล ฟังข้อมูลแล้วจริงเหรอวะ หนักกี่กิโลครับ Airbus ตัวเครื่องเบาๆเนี่ยกี่กิโลครับ 250,000 กิโล แล้วเขาบอกว่า Airbus คำลำนี้นะรับน้ำหนักได้หมดนะรวมกันได้หมดนะ500,000 กิโล อาจารย์ 500,000 กิโลมันถึงยังไงมันเป็นได้ยังไง คุณอธิบายขงจื้อฟังนี่ขงจื้อรู้เรื่องไหม เหล็ก500,000 กิโลลอยบนฟ้าได้ขงจื้อทำไมบ้าเหรอ แต่ในนี้เป็นจริงไหม เป็นจริงไหมครับเป็นจริงแล้วพี่น้อง วิทยาศาสตร์สมัยก่อนปัจจุบันนี้คนสมัยนี้รู้เรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าในอดีตแต่คุณรู้ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์เมื่อเขาวิเคราะห์ปฐมกาลบทที่1หน้าแรกของคุณเนี่ยเขาตะลึงเลยครับ เขาบอกเลยบอกว่า ข้อมูลที่เขียนอยู่ในนั้น ปฐมกาลหน้าที่1นะรับรองไม่ใช่โมเสสเขียน เพราะว่าสิ่งที่บันทึกอยู่เนี่ยมันสอดคล้องกับการค้นพบทางอะไร ทางวิทยาศาสตร์เปี้ยเปี้ยโอ้โหนักวิทยาศาสตร์หลายคนวิเคราะห์เสร็จพูดว่าไงขนแขนเนี่ย stand up เลย ขนลุกเลยรับรองไม่ใช่โมเสสเขียน มันข้อมูลนี้นะไม่ใช่มีทางที่คนจะเขียนได้มันไม่มีการผิดเพี้ยนแม้แต่อะไรครับแม้แต่น้อย แน่นอนไม่ใช่โมเสสเขียนใครเขียน พระเจ้าอยู่เบื้องหลังในการให้โมเสสเขียนตอนนี้คุณดูข้อมูลครับผมให้คุณดูนะ โลกนี้นะถูกสร้างโดยพระเจ้าโลกนี้เรื่องไงพระเจ้าพูดชัดเจนเมื่อพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์ให้ข้อมูลดังนั้นข้อมูลของพระองค์จึงทำไมถูกต้อง 100% ตอนนี้คุณมาดูนะครับข้อมูลมากเลยครับ การวิสร้างโลกมนุษย์นี่คือหน้าแรกของพระคัมภีร์เลยครับประโยคแรกด้วย ในปฐมกาลพระเจ้าทรงฤทธิ์สร้างฟ้าและแผ่นดินแผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่เหนือน้ำนั้นคุณดูนะครับ National Geographic ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกให้คุณเห็นเขาบอกเลยพอเขาเอาฉายภาพพิเศษเขาทำคอมพิวเตอร์กราฟิกให้คุณเห็นเลยครับเขาบอกเลยว่าข้อมูลนี้สุดยอดเลยทำไมพระคัมภีร์เล่มนี้มันถึงอย่างนี้ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างฟ้าแผ่นดินแผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่ในน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือ สิ่งที่เขาสนใจคืออะไรคือประโยคนี้แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือล่ะ น้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือนั้นคุณดูสิครับเขาว่าอย่างนี้คุณดูนะ เขาบอกว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ยมันมีตั้งนานแล้ว แล้วโลกอยู่ตรงนี้ ก่อนที่โลกเราจะเป็นสภาพปัจจุบันนี้นะมันเป็นอย่างนี้ครับ มันมีน้ำล้อมรอบโลกอยู่ ซึ่งถ้าพี่น้องเปิดใน2เปโตรบทที่3นะอ่านทั้งหมดเลยพี่น้องเห็นว่าโลกนี้เกิดจากการมีน้ำล้อมรอบเดี๋ยวผมให้ไปดูข้อมูลด้วยเดี๋ยวให้ดูเช้านี้แหละนะครับน้ำท่วมโลกอยู่นะคุณดูนะและเวลานั้นเนี่ยเขาพูดอย่างนี้แผ่นดินก็ว่างเปล่าว่างเปล่าสิครับเพราะว่าโลกเต็มไปด้วยอะไรครับ น้ำตอนนี้คุณดูความมืดอยู่เหนือน้ำไอ้ความมืดนี่มันคืออะไรเขาวิเคราะห์เสร็จเขาตกใจเลยครับเพราะความมืดคืออะไรครับนี่พี่น้อง ไม่ใช่ไข่ดาวนะ เขาบอกว่าโลกเวลานั้นเนี่ยที่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยโลกเนี่ยมีกลุ่มก๊าซที่โมเลกุลหนาแน่นมากปกคลุมอยู่เป็นโมเลกุลที่หนาแน่นมากจนทำให้แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องมาที่ไหน พื้นผิวน้ำได้วันนั้นทั้งโลกจึงอยู่ในความอะไรครับ มืดเห็นใช่ไหมครับ National Geographic เรียกว่ากลุ่มก๊าซที่โมเลกุลหนาแน่นโมเลกุลหนาแน่นแต่พระคัมภีร์ไม่เรียกว่าโมเลกุลพระคัมภีร์เรียกว่าไม่เรียกว่ากลุ่มก๊าซพระคัมภีร์เรียกว่าอะไร ไม่เรียกว่าความมืดลูกพระคัมภีร์เรียกว่าเมฆอะไรครับ เมฆอะไรครับเมฆทึบ พระเจ้าทรงมัดน้ำไว้ในเมฆทึบ มัดน้ำอยู่ในเมฆทึบในเมฆทึบมีอะไรอยู่ มีน้ำอยู่ดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ใช้คำเมฆทึบแต่ National Geographic ใช้คำว่ากลุ่มก๊าซทำไมพระคัมภีร์ไม่บันทึกเรื่องกลุ่มก๊าซเพราะว่าพระคัมภีร์เวลานั้นยังไม่รู้ว่าก๊าซคืออะไร คนในสมัยนั้นเขียนอาดัมเขียนให้โมเสสก๊าซโมเสสจะรู้ไหมก๊าซมันคืออะไรไม่รู้ดังนั้นก็เรียกว่าอะไรครับเมฆทึบเห็นไหมเวลานั้นทำให้โลกนี้ทำไมครับ ไม่ตกอยู่ในความมืดเพราะว่าโมเลกุลของก๊าซทำไมครับหนาแน่นมากแต่คุณดูสิครับเดี๋ยวคุณขนลุกคุณดูนี่ต่อคุณดูข้อมูลนี้ต่อนี่คือวันแรก พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความอะไรครับ ความสว่างก็เกิดขึ้นเขาอธิบายว่าไงครับ ไม่นานเนี่ยโมเลกุลในกลุ่มก๊าซเนี่ยมวลก๊าซเนี่ยโมเลกุลเนี่ยมันเกิดการทำไม แตกไม่แยกพี่ มันเกิดการแตกตัว ขยายบางส่วนแตกตัวบางส่วนมันจึงทำให้ทำไมครับ แสงอาทิตย์แสงแรกส่องมาที่ไหน ส่องมาที่พื้นผิวโลกพอส่องมาพื้นผิวโลกปั๊บมันแบ่งโลกเป็นกี่ส่วน สองส่วนเลยคือกลางวันและ พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าเห็นว่าความสว่างดีและทรงแยกความสว่างจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและเรียกความมืดนั้นว่า มีเวลาเย็นเวลาเช้าเป็นวันแรกคุณเห็นไหมครับนี่ข้อมูล 2,000-3,500 ปีที่แล้วนะคุณเห็นไหมชัดไหม แต่ยังไม่ขนลุกมันขนลุกวันที่สองดู นี่ นักวิทยาศาสตร์หลายคนนะขนลุกอย่างที่สามเลยนี่ข้อมูลนี้ท่านทำได้ไงโมเสสเขียนมา3,500 ปีแล้วเขียนได้อย่างนี้พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันคุณอธิบายไงอ่ะ คุณอธิบายสิอ่ะ โมเสสเขียนอย่างนี้ครับในพระคัมภีร์ จงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันโอ้โหพี่น้องอธิบายปุ๊บขนลุกปั๊บเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณดูนะจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำจากกันเป็นอย่างนี้ครับ National Geographic อธิบายอย่างนี้เมื่อแสงอาทิตย์ส่องมาในพื้นผิวน้ำพื้นผิวน้ำเนี่ยตอนแรกอุณหภูมิมันเย็นพอเย็นปุ๊บโดนแดงแสงอาทิตย์มันเกิดการอะไรครับอุณหภูมิทำไมเพิ่มขึ้นเมื่อเพิ่มขึ้นมันเกิดการทำไม มันเกิดการระเหยใช่ไหมครับพอระเหยเสร็จปุ๊บมันดันอะไรขึ้นมา มันดันอะไรขึ้นมา คุณดูนะมันเกิดการระเหยนะคุณดูนะ พอเกิดการระเหยปุ๊บมันจะดันอะไรขึ้นมาครับ มันระเหยมันดันอะไรขึ้นมาครับ
ไอน้ำ
กลุ่มน้ำกลุ่มก๊าซใช่ไหมครับกลุ่มก๊าซใช่ไหมครับที่มันปกคลุมอยู่ลอยใช่ไหมครับลอยขึ้นนะอันนี้เรียกว่าเมฆอะไรครับเมฆทึบในเมฆทึบมีอะไรอยู่ น้ำถูกไหม จงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันเห็นไหม พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ำอยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นก็เป็นดังนั้นแล้วพระองค์ทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่า ท้องฟ้าพี่ โถ่อ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจ คุณดูพระคัมภีร์เรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีอะไรในเรื่องเช้าวันที่สองคุณดูสิครับ พระเจ้าทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่เหนือภาคพื้นเรียกภาคพื้นนั้นว่าอะไร เห็นไหมเมื่อไอระเหยปุ๊บไอ้กลุ่มก๊าซขึ้น ตรงนี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น พื้นที่ขึ้นเห็นไหมเห็นพื้นที่ขึ้นไหมเห็นพื้นที่ไหมครับเห็นพื้นที่ขึ้นพระองค์ทรงแยกน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้น ออกจากน้ำที่อยู่ใต้ ภาคพื้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าอะไร ฟ้า อะไรเกิดขึ้นครับ ท้องฟ้าเกิดขึ้นเห็นไหมเห็นไหมครับคุณเห็นใช่ไหมครับนี่คืออะไรครับสิ่งอัศจรรย์ของพระคัมภีร์เอาอะไรไม่พูดมากเดี๋ยวตึ๊บ พี่น้องโลกนี้เริ่มยังไงชัดเจนไหมชัดเจนไหมมาดูอย่างที่สองครับโลกนี้เป็นยังไงชัดเจนไหมครับชัดเจนคุณดูนะครับ เวลาพูดถึงชัดเจนอย่าคิดถึงบางรักซอย9นะ อาจารย์ผมไปโบสถ์หนึ่งอะ ดูแกทำผัวเมียคู่หนึ่งติดบางรักซอย9ติดจัดเลยนะ ไปเปลี่ยนชื่อเลยอะ สองผัวเมียตอนนี้นะเปลี่ยนชื่อเลยครับผัวชื่อชัดเจน ส่วนผู้หญิงชื่อแป้งแกไม่เปลี่ยนจริงๆเลยทำ โอ้ตายเลยเอาบัตรประชาชนให้ดูด้วยชัดเจนกับแป้งโอ้โห มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอโบสถ์นี้ระวังดีๆนะครับเดี๋ยวจะมีชายกลางกับพจมาน มีชายกลางกับพจมานระวังดีเด้อโอ้โหบ้าขนาดนี้เลยนะคริสเตียนไปเปลี่ยนเป็นชัดเจนกับแป้งเลยนะอาจารย์มีอย่างนี้ด้วยเว้ยเอาละพี่น้องโลกนี้เริ่มยังไงก็พูดชัดเจนโลกนี้เป็นยังไงพูดไหมพูด เมื่อประมาณ 2,700 ปีที่แล้วพระเจ้าผ่านทางความฝันของกษัตริย์องค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของบาบิโลนกำหนดทิศทางของโลกบอกว่าไงครับ เวลานั้นบาบิโลนเนี่ยครอบครองโลกอยู่ แล้วพระเจ้าทำไมครับผ่านทางความฝันของเขาเนี่ยให้เห็นว่าโลกนี้เป็นยังไงกษัตริย์องค์นี้คือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ผมประทับใจพระคัมภีร์มากๆเลย นี่ถ้าอียิปต์ฝันนะถ้ากษัตริย์อียิปต์ฝันนะมันหาว่าคริสเตียนทำไมแต่งนิทานเข้าใจความหมายไหมครับแต่เนบูคัดเนสซาร์ไม่ใช่